อ๋อนี่นะคะ
นี่เดี๋ยว กุ้ง
หืม
หล่น
อืมอืมแป๊บนึงค่ะพี่หนูไม่มีมือแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่พี่
พี่โอพี่โอพี่โอ
กันครับ
เริ่มเลย
กันครับอ่ะ
หน้า
กันครับ
มันล้างได้นะกันไม่ต้องทำหน้าไม่ต้องทำหน้าขนาดนั้นก็ได้
กันครับ
สำนึกผิดแล้ว
วิตามิน
ขอบคุณครับ
การวันนี้พี่ไปดูด้วยนะ
เฮ้ยเต้นเต้นเต้นดีอะ
ไม่บ้าไม่ได้ดู
เอาไม่ถึงเหรอ
ถึงถึงแค่
เต้นดีมากเลย
อะไรอ่ะ ขนมจีนได้ดูฟรีด้วยวันนี้
เต้นเก่งเต้นเก่งวันนี้
จีน อุ้ย
ยังไม่ได้เต้นเลยวันนี้
เธอเรียกใคร
เต้นแล้ว
เอ้าอยู่ไม่ได้เลย
ก้มลงนิดนึง thank you
จะขอถ่ายรูปหนึ่งกัน พี่เปิ้ลไม่ใช่รู้จักเหรอ มันไม่แป๊บแป๊บนึงนะฉันขอฉันขอฉันขอถ่ายแป๊บนึงฉันขอให้อ๋อรู้พี่รู้แล้ว
ไม่ชัดอ่ะ เข้าไปสิเข้าไปสิ
อะไรนะคะ
การยิ้มหน่อยลูก
อุ้ยได้โอกาสพอดี
ไม่ทันเนี่ย
อันนี้ของใครคะ
ฮะนะ
ไม่ทัน
ไม่ทันต้องถ่ายทัน
ใครใครที่
หล่นเลยเห็นไหม กันน่ะ ขอบคุณค่ะ
จอจานสระโอนอหนู หมดค่ะ
ชูนิ้วใหม่
พี่เปิ้ลประกันพี่เปิ้ล
เดี๋ยวก่อน
เปิดใช้งาน
ป้าก็ก็มีคนเขาอยากดูอ่ะแต่ลูกมันก็น่ารักนะ เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียกกันเลย
ดูแบบน่ารักมากเลย
กันสองนิ้วเร็วสองนิ้ว
คนดูแบบไม่ยอมไม่ยอมแบบครึ่งชั่วโมงก็จะรออะไร
ได้ละนู่ได้แล้วสมใจ
ใช่สิเพราะว่ารอในบิดเร็วแล้วไง
เธอ เปลี่ยนรอบ
มีอะไรอีกไหมครับ
พี่ใจดีไหมคนสุดให้เสมอ ไม่ต้องป้าไหมพี่
ออกมาก่อน เออนาทีเร็ว
ขอถึงมือได้เปล่า ได้ไหมไม่ไม่ กันอ้วน
รายการอะไรครับ
พี่นิดพี่นิด
เอาจริงเหรอ
นี่นี่
ไม่ใช่ กูก็สะกิดมึงไปงั้นมึงถอยออกมานิดนึงเออเอออยู่ถอยอยู่แค่นี้โอเค
กูอยู่ตรงเนี้ยกูอยู่ตรงนี้นะกูอยู่ตรงนี้นะกูจะถ่ายรูปน้อง
โอเค เอาเลยเอาเลยเข้าไปเต็มเต็มเลยของพี่บิ๊กกับกูอยู่ตรงนี้กูอยู่ตรงนี้ พี่กัน
ปิดแฟลชนะคะ
พี่กัน
กันหน้าตรงหล่อๆดิ
ฮะ
ใจพี่ตู
พี่กันหนึ่งนาทีหนึ่งวิ
กันหนึ่งวิอ่ะ
ยิ้มหวานหน่อยดิ แลบลิ้นใหญ่เลย
นะ
อ่ะอ่ะหน้าหน้าตรงหน้าตรงหล่อๆหน้าตรงหล่อๆ
เรียบร้อยประกาศใครครับ
พี่การตกลงเขาเปลี่ยนรอบหรือเปล่า
ไม่แน่ใจครับ
พี่กันเอา ไปแล้ว
ไปละพี่การ
อย่าเรียกน้องนะ
พี่การขอถ่ายรูปหน้าตรงหล่อๆได้ไหมคะ
มันด่า